รถสวยเข้าใหม่คุ้มค่าคุ้มราคากับ NISSAN NAVARA NP300 2.5 ออโต้ตัวพิเศษ 4 ประตูปี 2020 ครับ วิ่งมาเพียง 60,000 กิโลเท่านั้นเองครับ เปิดในราคา 535,000 บาทครับ ซื้อสดราคานี้เน้นๆเลย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ตามเครดิตลูกค้าเลยนะครับผม รถคันนี้จอดอยู่รามอินทราครับ รับรองถูกใจแน่นอนครับ สายแต่งหล่อจากโรงงานคันนี้ต้องบอกว่าตอนเป็นป้ายแดงราคาแตะล้านนะครับเพื่อนๆ วันนี้เหลือเพียง 535,000 บาทครับ โอ้โหครับ ได้ปี 2020 รถใหม่มากๆ สีขาวสวยใส ตัวพิเศษสุดจากโรงงานนิสสันเลยนะครับ ใครสนใจครับ คันนี้สภาพป้ายแดงรีบด่วนๆครับ ใครอยู่ใกล้รามอินทรานัดหมายการดูรถได้เลย ส่วนใครอยู่ไกลวิดีโอคอลได้นะครับนะฮะเอาที่ชอบเอาที่ใช่ใครกลัวไม่ทัน ได้รถสมรรถนะดีๆ แบบนี้ 4 ประตูออโต้ครบเลยครับกับรถครอบครัวครับคันนี้บรรทุกได้เป็นรถครอบครัวได้ครับ คู่มือพร้อมโอนเลยนะครับผมเพื่อนๆสมาชิก ใครสนใจรถดีๆ ถูกต้องตามกฎหมาย รับรถแน่นอน1,000,000%ครับ สวยจริงจัดได้จัดเลยครับ โทรมาที่ 0885845375 ครับ